ครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมบุญมาทีวีช่อง
ครับ
หกสิบเจ็ด พี เอส ไอ วันนี้ผมสัญญาพันดวงนะครับ พร้อมกับบ่าวบุญสนองศรีเชียงใหม่นะครับบ่าวอุดดี้บ้านใหญ่วันนี้มาที่บ้านนาคำตำบลโนนสูง
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ มาพบกับบ่าวอุดอุดรนะครับวุฒิชัยฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มเลี้ยงควายนะครับ พี่น้องมาตามรอยบรรพบุรุษบ้านเฮานี่แหละ
ครับ
นะครับบ่าวอุดนะครับ เพราะว่าอยู่นี่มีของดีนะครับ ที่อยากจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งบ้านนะครับ มาเยี่ยมมาชมกันนะครับ ว่ามีควายนะครับที่ตัวเด่นและก็มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับ ผ่านงานประกวดรางวัลทางหน้านะครับการันตีจื้อบ่บ่าวอุดแนะนำตัวเองนะครับบ่าวอุดสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม ผมอู๊ดบ่าวอุดรนะครับผม
ครับ ครับ
ครับ ก็เลี้ยงควายก็เน้นมาทางควายเผือกครับผม
ครับเริ่มสนใจนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงควายมาโดดมานานปานไหนหรือว่ามันอยู่ในชีวิตจิตใจเฮามาตั้งเล็กแต่น้อยแล้ว หรือว่าจั่งใด
ครับ ครับ ได้ครับผม สำหรับการเลี้ยงควายเนาะครับ ก็คือเริ่มมีใจรักมาก็คือตั้งแต่จำความได้ครับผม เพราะว่าครอบครัวคุณตาคุณยายเพิ่นก็พาเลี้ยงควายมาครับผม เสร็จแล้วบัดนี้พอเจ้าของมีโอกาสก็เลยได้นำควายมาเลี้ยงครับผม
แต่ก่อนในเลี้ยงเพื่อหยังเพื่อใช้งานบ่อันเพื่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่หรือว่าจั่งใดเพราะว่าวุฒินี่ก็อุอุดนี่ก็สิคือสิเคยเฮ็ดนากันแม่นบ่
ครับ ตั้งแต่ แม่นครับ แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดนาครับ
เออ
ก็ ก็ตั้งแต่ก่อนเลยก็คือเลี้ยงควายไว้เฮ็ดนาครับผม
ครับอืม
ถึงหน้านาก็ควายไถนาแล้วก็ตัวที่ ตัวที่ใช้งานได้ก็คือ อ่า แบ่งให้พี่น้องเพิ่นเอา เพิ่นเช่านะครับเพิ่นเช่าไปไถนาหมดหน้านาเพิ่นก็เอาข้าวมาให้นะครับผม
ครับ ครับ
แต่ก่อนก็เลี้ยงหลายพอสมควรครับ
ครับ ครับ
แต่ยังบ่ทันมีการประกวดครับผม
บ่ทันมีการคัดสายพันธุ์แม่นบ่
ครับ
แต่ก่อนอืม
แต่ก่อนยังสิเป็นควาย
ครับ
เอ่อ ควายดั้งเดิมอยู่ครับผมครับ
ครับ พอช่วงหลังก็มีเครื่องจักรเข้ามาทดแทน
แม่นครับผม
นะครับยกเลิกการใช้แรงงานจากควายโดยโดยปริยายเนาะ
ครับ
ควายที่เลี้ยงในประเทศไทยนี่ส่วนหลายเป็นควายประเภทใดครับ สายพันธุ์ใดที่เด่นๆ
สายพันธุ์เด่นนะครับถ้า
อ่า ที่คุณอุดได้เรียนรู้และศึกษามานี่ครับ
ครับ ก็เป็นสาย แต่แต่ละแต่ละเขตพื้นที่ก็มีมีสายที่เด่นๆเนาะครับก็
ครับ
อย่างเช่นสายอีสานของเราก็จะเป็นตามลักษณะของเขาก็จะเป็นมีลักษณะที่เจ้าเนื้อครับผม
เจ้าเนื้อเออเพิ่นเอิ้นว่าสายอีสานเลยบ่หรือว่าสายอ๋อ
ครับ สายอีสานสายอีสานนี่ก็ได้ครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็สายอุทัยครับผม
สายอุทัยภาคกลาง
สายอุทัยภาคกลางก็เลือกไปว่าเป็นเรื่องของโครงสร้างครับที่ใหญ่
อืมครับ ใหญ่อ๋อ
ครับได้รับการพัฒนามาพอสมควรแล้วครับสำหรับควายอุทัย
ครับ
ครับ แล้วก็ควายชลบุรีแต่ว่าของชลบุรีน่ะเพิ่นจะเน้นเป็นเอ่อเรื่องของวิ่งครับผมเป็นควายที่มีความแบบเอ่อลักษณะลักษณะของของตัวเขาจะจะเก่งไปทางเอ่อวิ่งนะครับผมเหมือนลักษณะเหมือน
อืม ครับ วิ่ง มันตัวใหญ่บ่มันตัวใหญ่บ่ ผมบ่เคยเห็นคือกัน
ความใหญ่ความสูงก็ใหญ่ครับมีความสูงแข้งขายาวครับของสายชลบุรีครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ช่วงนี้ช่วงช่วงหลังๆมากก็กำลังเริ่มนิยมกันเอ่อเลี้ยงควายลูกผสมเอ่อเลี้ยงควายลูกผสมครับผม
ครับ
ก็เป็นเลือดมูล่าเลือดจับจั่งซี้ล่ะครับเพิ่นก็
อืม คือนำเข้าจากต่างประเทศ
แม่นครับผมก็อยากเอามาเขามาพัฒนาควายไทยให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
ครับผมแต่ว่าก็ก็แล้วแต่บางคนก็มักบางคนก็บ่มัก
อื ม ครับ
ครับผมก็แล้วแต่ผู้จะเลือกว่าจะเลือกไปทางใดนะครับผมครับ
ครับ จุดเด่นของควายไทยมันสิอยู่ที่ เอ่อ ลักษณะหรืออัตลักษณ์แม่นบ่ครับ หรือจั่งใด
แม่นครับมีความงามตามอัตลักษณ์ของเพิ่นนี่แหละครับผม
ครับ คันต่างประเทศนี่มันจะเป็นสีเดียวทั้งหมดบ่หรือจั่งใด
ครับ
ครับ
ต่างประเทศก็ส่วนมากก็มีแต่สีดำครับผมแต่งามที่สุดก็คงจะเป็นควายไทยเราครับผม
อืม ครับ อืม ควายไทยนี่คือมีอัตลักษณ์พิเศษนะครับบ่ว่าสิเป็นอัตลักษณ์ที่ใน
แม่นครับ
เอ่อ วงการการเลี้ยงควายหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าสู่ฟังนี่คืออัตลักษณ์ควายนี่ที่เด่นเด่นนี่มีหยังแหน่ครับ
คือมีตาแต้มแก้มจ้ำแล้วก็มีอ่องคอนี่แหละครับผมที่เห็นกันชัดๆครับผม
อ่องคออ๋อนะครับ อืม ถุงเท้าขาวเนาะ
ครับ
ครับ ยามไปประกวดนี่กรรมการก็ให้ความสำคัญในจุดนี้แม่นบ่
ก็ให้ความสำคัญครับผมแม่นครับเพราะว่าคือถ้าบ่มีบ่มีพวกนี้เลยมันก็เหมือนเป็นควายลูกผสมที่ที่ยังบ่เป็นยังยังบ่เป็นไทยไทยนะครับผม
กรรมการควายไทย อ๋อ ครับ ที่ ยังบ่พัฒนาแม่นบ่
ใช่ครับอาจจะได้โครงสร้างแต่ว่าถ้าความงามตามอุดมทัศนีก็จะยังบ่ทันได้ครับผม
เออ อ๋อ ครับผมครับ นะครับ ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับเรามาคุยกับบ่าวอู๊ดนี่นะครับ เพื่อจะอยากสิแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ขอความรู้จากเพิ่นนะครับ ในการ อ่า เลี้ยงควายและเรื่องการจัดการ อ่า ในฟาร์มนะครับ เฮ็ดจั่งใดแล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์นี่นะครับ มีแนวคิดที่จะพัฒนาจั่งใดนะครับ สายพันธุ์ที่เพิ่นเอามา อ่า พัฒนาเนี่ยนะครับ เริ่ม เริ่ม เริ่มพัฒนาจริงๆเนี่ยปีใดครับบ่าวอู๊ด
เอ่อเริ่มพัฒนามานี่ก็ประมาณหกปีแล้วครับผมหกปีครับผม
ครับ หกปีแม่นบ่ครับอืมหกปี
เข้าหกปีแล้ว
ครับ บัดแล้วก็คิดจั่งใดจั่งแบบอยากปั้นควายเข้าประกวดนำ นำ นำเพิ่นน่ะครับ
ก็ด้วยความที่ว่าเรามักควายงามเนาะครับ
ครับ ครับ
พอมักควายงามแล้วก็คือจุดหมายปลายทางของการเลี้ยงควายงามเราก็คือการเอาเข้าสนามประกวด
ครับ
อ่าบางคนก็อาจจะแค่งามอยู่คอกแต่ว่าสำหรับผมผมก็มองไปที่การประกวดเราก็ได้ไปร่วมพบปะสังสรรค์กับพี่น้องครับผมหลายๆคน
ครับ ครับ
มิตรภาพเกิดจากสนามประกวดก็หลายครับผม
ครับ
ควายงามเฮาก็เอาออกไปให้คนอื่นเขาเห็นเฮาก็เป็นการสร้างอนาคตให้ควายไปนำครับ
อืม
ถ้าควายที่ตัวเก่งจังซี่นะครับเขาก็มีชื่อเสียง
ครับ ครับ
ก็ได้รางวัลการันตีความงามในตัวเขาครับผม
อืม นะครับ รางวัลนี่คือที่เห็นอยู่ทางหน้านี่
ครับ
จักรางวัลนี่ สิบบ่เก้า
อันนี้คัดมาส่วนหนึ่งครับผมคัดมาส่วนหนึ่ง
คัดมาส่วนหนึ่งแม่นบ่ อยู่ในอยู่ในบ้านอีกหลายแม่นบ่ครับอืม
ครับอยู่ในตู้โชว์อีกหลายอยู่ครับ
ครับ ตัวนี้คือเป็นการประกวดของควายอยู่ในคอกของเรานี่
ครับผม
ตัวใดแหน่ครับที่รางวัลที่ได้มานี่เป็น เป็นตัวใดที่ส่งเข้าประกวดครับ
ก็เป็นเอ่อมีมีหลักๆก็เป็นเป็นเบ้าหัวแก้วครับตัวที่อยู่ข้างหลังนี่แหละครับผม
ครับ อ๋อตัวใหญ่เนาะ ตัวหลังนี่เนาะหัวแก้วครับ
ครับ ครับแล้วก็มีมีจอนนี่ครับเป็นควายเผือกคือกันครับผมแล้วก็มี
อืมตอนนี้ไปไสแล้วตอนนี้
ตอนนี้จอนจอนนี่นะขายไปตอนนี้ลงไปอยู่สุราษฎร์แล้วครับผมอยู่กับเสียนั่นครับผม
สุราษฎร์ ควายจักปีครับ
ตอนนี้ประมาณเอ่อจอนนี่ประมาณหกปีได้ครับ
อืม
จอนนี่หกปี
หกปี ขายไปเท่าไหร่ครับตอน ตอนนั้น
ตอนนั้นขายไปห้าแสนครับ
ห้าแสน
ห้าแสนเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว
ครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่พอสมควรอยู่
ครับตอนราคากำลังเริ่มเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับผม
แต่คุมื้อนี้
ชุทุกมื้อนี้ถ้าขายก็คงสิแตะล้านแล้วครับผมแตะล้านครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งจะเป็นพอลล่าครับ
ห้าล้านเนาะอ๋อครับ ครับ
เป็นน้องสาวของบ่าวหัวแก้วเป็นเพศเมียเป็นควายเผือกครับผม
อ๋อเพศเมีย อ๋อ ตัวที่ว่า
ตัวนั้น
อั่น เพชรว่าพอลล่า พอลล่านี่แม่นบ่
แมนครับผม
ที่ให้ให้ลูกงามแม่นบ่ พอลล่านี่
พอลล่าพอลล่าตอนนี้กำลังท้อง
อืม กำลังท้องแม่นบ่
กำลังท้องครับผม
อ๋อ ครับ
เป็นถ้วยรางวัลถ้วยแล้วก็ถ้าอยู่ทุกหมดก็เอ้ยทุกทุกถ้วยรางวัลนี่ก็คือมีความภาคภูมิใจทั้งหมดครับผมแต่ว่าถ้วยที่ภาคภูมิใจเอาสุดๆเลยนะครับจะเป็นถ้วยนี้ครับผมถ้วยนี้ครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ โอ้
เป็นรูปควายเผือกรางวัล
มีปั้นควายดอนใส่น้อยพร้อม
ครับชนะเลิศของ
อือ ครับต้น ตัวใดครับนี่
ได้ ตัวนี้จะเป็นพอลล่าครับได้รางวัลครับผม
พอลล่าแม่นบ่ อืม พอลล่าเพิ่นให้ลูกนี่ตัวใดงามงามครับคุมื้อนี้
พอลล่ายังบ่ทันได้ลูกยังเป็นสาวกำลังท้องครับผม
ยังเป็นสาวอยู่ อืม กำลังท้อง อยู่ อยู่ไสครับตอนนี้พอลล่า
ครับแต่ว่า ตอนตอนนี้เพิ่นไปอยู่เอ่อสระแก้วแล้วครับ
สระแก้ว
พอลล่านะครับผมไปอยู่สระแก้วแล้วอันนี้เป็น
อืม อ่า มหาลัย มหาลัยขอนแก่นกับไอ้ปศุสัตว์เนาะ
รางวัล ครับผมเป็นงานกะว่าเป็นงานเกษตรแห่งชาติแล้วครับผม
จัด นะครับ อืมครับ
ครับ ก็คือตามตามรางวัลนี้มาหลายปีครับผมกว่าจะได้ของบ่าวหัวแก้วเองก็ยังบ่ทันได้แต่ว่าเป็นพอลล่าที่ได้รางวัลนี้ครับผม
ครับ อืมพอลล่าตอนขายไปแม่นบ่ครับนี่
ครับขายไปแล้วครับ
ขายไปราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
พอลล่าก็ขายไปห้าแสนครับผมครับ
ห้าแสนเนาะอ๋อ ครับ อืม ตอนอายุ อายุจักปีตอนขาย
พอลล่าขายไปตอนสองสองปีนิดๆครับผมสองปี
สองปี ตัวนี้เป็นเป็น เป็นควายลูกคอกเราแม่นบ่ พอลล่านี่อ๋อ
แม่นครับผม
ครับ อืม
เป็นเกิดจากแม่เดียวกันกับบ่าวหัวแก้วครับผม
ครับอืม ครับ แล้วแม่ แม่ของหัวแก้วยังบ่คุมื้อนี้
ก็ยังอยู่นี่ครับผมก็ยังอยู่คอกนี่แหละครับผม
ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
ได้ครับก็เดี๋ยว
นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
เดี๋ยวก็สิพาชมแม่พันธุ์แต่ละตัวครับที่เป็นตัวผลิตลูกอ่าให้เขา
ครับ ครับ จะถาม อั่น อ่า ควายเผือกหรือว่าควายดอนนี่ บ่าวอู๊ดนะครับ มีหลักการในการมองนะครับ
ครับ
ทางวงการควายเขาสิว่าสิต้องมีนักปั้น นักปั้นโซนอุบลก็สิมีคนหนึ่งแม่นบ่ที่ว่าเก่งเก่งนี่ผม
ครับ
ผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้
เซียนหนิงครับ
เออเซียนหนิงเนาะที่ว่าที่ปั้นเอกมงคลแหน่แม่นบ่
ครับ
เอ่อแม่นบ่
เอ่อ บ่ครับบ่บ่บ่ครับเป็นเป็น
อ๋อเป็นไอ้อิหยังเกาะไอ้ เอ่อ
ของเซียนหนิงเซียนหนิงจะมีเอ่อ
ครับ ที่ที่เพิ่นเป็นแมวมองใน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 สังกัดเพิ่นนั้นหลายตัวเนาะหลายตัวเนาะหลายตัวเนาะ
ครับแล้ว หลายตัวอยู่ครับหลายตัวหลายตัวครับผมทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ครับผม
เออครับ ครับอืม
ครับ
ครับ อ่า ครับ อืม ก็เลยแบบอยากอยากรู้ว่าเทคนิคในการมองว่า ตัวนี้เป็นตาใหญ่ ตัวนี้บ่เป็นตาใหญ่
ครับ
ตามอายุตามเป้าเรา นี่จั่งซี้
ครับ
เอ่อ มีวิธีการมองจั่งใดของบ่าวอู๊ดนะครับ
ใน ในการมองเนาะครับเราก็มองที่เอ่อหนึ่งแหละครับพันธุกรรมก็มีส่วนครับพันธุกรรมก็มีส่วน
แม่นครับ ครับ พันธุกรรม อืม ลูกเหล่าแม่นบ่
มีเหล่ามีกอ
เออ มีเหล่ามีกอ
พอพอใหญ่
ครับ
มีพ่อที่เป็นพ่อพ่อดังพ่อแชมป์พ่อที่มีโครงสร้างใหญ่แล้วก็แม่
ครับ
เอ่อตัวแม่นี่ก็ก็ยังบ่ได้จำเป็นว่าต้องต้องสูงใหญ่ต้องได้แชมป์นะครับผม
เออ
ก็อาจจะเป็นแม่บ้านๆเฮาก็ได้เพียงแต่ว่าในควายบางตัวเขาจะมีเอ่อมีความโดดเด่นในการส่งลูกครับบางตัวเลี้ยงลูกดีบางตัวอีกมากก็คือส่งลูก
อืม
ครับผมเลี้ยงลูกดีก็คือลูกอาจจะบ่ได้ใหญ่แต่ว่าลูกอ้วนสมบูรณ์
ครับ
แต่ว่าถ้าส่งลูกก็คือผสมพ่อใหญ่ๆเข้าไปนี่เขาก็ส่งไปทางพ่อเลยครับผม
อืม ครับ การอยู่การกินของควายนี่ส่งผลให้ควายมันใหญ่เร็วขึ้นบ่บ่าวอู๊ด กินเก่งหรือว่าบ่กินเก่ง ให้อาหารไปแล้วบ่กินนี่มัน แต่ว่าสายพันธุ์มันดี หรือว่าโครงสร้างพ่อแม่ดีนะครับ แต่ว่าบ่ค่อยกินหญ้านี่มันสิใหญ่บ่
มันก็
บ่กินอาหาร
อันนี้อยู่อยู่ในทาวาก็คือน้ำเลี้ยงของของคนเลี้ยงนะครับก็คือว่าน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงถึงบ่ถึงครับ
น้ำเลี้ยง อืม
ในควายที่กินบ่กินนี่ก็คือบางที่เฮาก็ต้องมีตัวซอยครับอาจจะเป็นพวกยาบำรุงยาเสริมให้เขารู้สึกหิวกินได้หลายขึ้นจังซี่นะครับผม
อืม อืม ฉีดวิตามิน
ครับก็อยู่ที่การดูแลของเฮาว่าเฮาสิจัดยาตัวใดให้เขา
อืมวิตามิน อื
ครับผม
ม ครับมันก็
ให้ได้พอประมาณอย่าให้เกินเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิเสียควายไปอีกจังซี่นะครับผมครับ
อ๋อ นะครับ ควายที่ ที่ ที่ ที่เลี้ยงนี่ ปกติแล้วนี่คือยาถ่ายพยาธินี่ ต้องเริ่มให้ตอนอายุเท่าใด
อ่า
จักเดือนจักปี
จริงๆแล้วคือเกิดมาได้สิบมื้อนี่ก็ก็ถ่ายก็เดินได้ถ่ายพยาธิให้แล้วครับผม
สะ ให้แบบ แบบฉีดบ่หรือว่าแบบ
แบบ
แบบกรอก
เอ่อ ครับเป็นแบบกรอกครับผมก็
อืม
เอ่อตัวยาตัวนี้เราจะกรอกปะก็คือพอแรกเกิดนี่ก็คือนับมาได้สิบมื้อเนาะครับ
อา
ก็ก็ให้ยาถ่ายพยาธิไปประมาณสิบซีซีบ่บ่เกินสิบซีซีครับอาจจะ
อืม
ห้าก็ได้สิบก็ได้ครับผมเพราะว่าเขาบางทีเขาอาจจะมีพยาธิที่ติดมาจากแม่เขานะครับ
ครับ อืมครับ
ครับ ก็ต้องให้แล้วก็อีกเดือนพอเดือนกว่าๆก็กรอกอีกครับผม
อืม
บัดนี้ก็ถ้าถ้าจะฉีดก็คงประมาณห้าถึงหกเดือนก็ใส่แบบฉีดได้ครับผมอันนี้จะเฮ็ดให้ลูกควายสมบูรณ์แต่ว่าแม่ควายก็ต้องมีการเตรียมพร้อมครับเตรียมเตรียมก่อนท้องก็คือต้องมีการบำรุงฉีดยาบำรุงบ้างแล้วก็ถ่ายพยาธิเพื่อที่สิเตรียมท้องวัคซงวัคซีนอิหยังเราต้องเฮ็ดให้เรียบร้อยก่อนที่เขาจะท้องครับผม
ห้าถึงหกเดือน อ๋อ อืม ครับ อืม เพราะตัว เอ่อ ที่บ่าวอู๊ดตัวนี้คือสำหรับของหัวแก้วนี่เนาะ ตัวนี้
ครับ
จะเป็นตัวเอาผสมจริงแม่นบ่
รับผสมจริงครับ
รับผสมจริง
ครับ
อ่า นะครับ ก็แล้วนะครับ ก็อยากพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ควายงามนะครับของ
ครับ
อ่า บ่าวอู๊ด
ครับ
นะครับ หลายๆตัวนะครับในคอกนี่แหละนะครับเพื่อจะเบิ่งลักษณะนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นจังไดจุดด้อยจังไดนะครับเพื่อเรียนรู้ไปนำกันแล้วก็เพื่อจะพัฒนาให้ควายนะครับว่าการคัดเลือกนะครับควายนะครับที่จะนำมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับมาเป็นแม่พันธุ์เนี่ยมีวิธีการคัดเลือกจังไดอยากให้บ่าวอู๊ดพาไปเบิ่งพาท่านผู้ชมไปเบิ่งและอธิบายให้กับท่านผู้ชมฟังครับ
ได้ครับ เดี๋ยวสำหรับสำหรับอ่าของผมก็จะออกตัวจักหน้อยนะครับผม
ครับผมครับ
อ่าควายแม่พันธุ์ของผมที่เลี้ยงไว้นี่ก็คือจะบ่แม่นบ่บ่บ่ได้เป็นแม่พันธุ์ที่สูงใหญ่ครับเพียงแต่ว่าเขามีเหล่ามีกอ
ครับ อืม
ครับผมก็เป็นก็ถือว่าได้ว่าเป็นสายพัฒนา
ครับ แต่ว่าพัฒนา
ครับผม
ครับ แต่ว่าพ่อพันธุ์เนี่ยคือพัฒนาเต็มที่แล้วคือหัวแก้ว
ครับ หัวแก้ว
นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งหัวแก้วไปชมหัวแก้วนำกัน
ครับผม ได้ครับครับผม
นะครับให้บ่าวอูดี้ขี่ให้เบิ่งบ่
ได้ครับ
อูดี้เตรียมตัวขี่ควายบ่
<laughs>
ครับบ่าวอูดนี่คือเจ้าหัวแก้วเนาะ
ครับเจ้าหัวแก้วครับ
อายุ
อายุตอนนี้ห้าปีครับผม
จักมื้อจักเดือน
ห้าปีประมาณยังบ่ถึงเดือนเลยครับผม
ยังเพิ่งเดือนเพิ่งฉลองวันเกิดป่ะนี่
ครับ ครับ
อืมฉลองวันเกิดไอ้ลูกเพิ่นมา
บอครับตัวนี้เป็นควายที่ติดแม่มาครับเพิ่น
ติดแม่มาเพื่อสิรอให้บ่าวหัวแก้วผสม
ครับผมเอามาลอกผสมครับ
นะครับแล้วไปประกวดควายดอนนี่กรรมการเพิ่นสิเบิ่งจุดใดก่อนอันดับแรก
กรรมเพิ่นก็จะเบิ่งความเป็นควายเผือกเนาะครับกับสีสีครับ
ควายเผือก สีเอ่อ
สีต้องเป็นสีเผือกเผือกสำลีครับ
ทั้งตัวมันบ่
ต้องบ่มีกระครับผม
เขาเบิ่งบ่
เขาก็เป็นเขาแก้วครับ
เขาต้องเขาแก้วเนาะเขาเผือกคือกัน
ครับ เขาแก้ว ครับ เขาแก้ว เขาแทรกก็มีครับ
ครับ
ครับ เพียงแต่ว่าอย่าเป็นเขาดำ
จะให้ดำมันบ่
ครับ อย่าให้ดำต้น
ก็คืออันนี้นี่ถือว่าเป็นเขาแก้วเนาะตอนนี้เขาบ่ได้แค่ขัดมันบ่เนี่ย
ครับ ยังบ่ได้ขัดครับผม ครับ ปล่อยเขาอยู่แบบสบายๆครับผม
ครับย้ำขัดเอาหยังขัดได้บ่อุ่น
กะใส่กระดาษทรายครับผม
กาซ้ายขัดมันบ่มันบ่เก็บมันบ่
ครับ บ่เจ็บครับก็มีการแต่ง
แล้วก็ลงลงน้ำมัน
ใช่ครับ แล้วก็ลงน้ำมันในช่วงที่ประกวด
อืม
ถ้าอยู่แบบนี้เราก็ปล่อยเขาไปก่อนครับ ให้เขาอยู่
บ่ อ๋อ
สบายๆ
แต่ว่าก็คือพวกความสวยงามนี่ผมก็สิกันว่าอยู่คอกผมผมใส่ลูกน้องผมทาน้ำมันทุกมื้อ
อ๋อครับได้ครับ
ซ่อมได้ทุกมื้อเด้
ได้ครับผม
เอ่อรอบ
พูดถึงการทาน้ำมันก็ต้องเป็นน้ำมันน่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวครับ
ครับ
น้ำมันมะพร้าวเขาจะได้สูตรเย็นนะครับ จะได้บ่บ่ออกร้อนผิว
ลิตรหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าบาทได้ครับ
แม่น
มันจะถือได้ครับพี่น้องน้ำมันเปล่า
<laughs>
ต้องซื้อในในไอ้ท็อปอย่างเดียวมันบ่
ก็เฮา
หามื้อหาซื้อยากครับ
เฮาก็มีเฮ็ดเอาก็ได้ครับผม
ขออนุญาตวัดนะครับกรรมการ
ได้ครับ
ส่วนสูงบ่
ดูอยู่ครับผม
อ๋อครับ
มันส่วนสูงกับส่วนมากกับไปที่ยืนเปรียบเทียบกันแล้วครับผม
ครับ ประมาณร้อยหกสิบสี่หกสิบห้าเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ทางหัวแก้วแล้วช่วงตัววัดบ่ครับ
ช่วงตัวกับความยาวครับ ส่วนมากก็เป็นการวัดเพื่อเก็บข้อมูลครับผม
ความยาวมันบ่ อืม
วัดเพื่อการเก็บข้อมูลแต่ว่าส่วนมากก็คือเทียบกันในสนามประกวดไปเลยครับ
ครับวัดจากโคนหางบ่ครับ
ครับผม
อืมวัดจากโคนหางขออนุญาตเด้อนะครับประมาณฮอดไร่นี่แม่นบ่ฮอดนี่แม่นบ่ประมาณนี้บ่
ครับ น่าจะ
อืมประมาณหกสิบเนาะประมาณนั้นเนาะ
ครับ
เมตรหกสิบ
หรือวิธีการวัดอาจจะอาจจะไอ้ เออ
ลักษณะเด่นของหัวแก้วนี่ คุณอุ๊ดลองอธิบายให้ฟังหน่อยให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อ่า หม้องที่เห็นเห็นเลยนะครับคือ
ครับเห็นชัดเจน
อ่า เป็นควายเผือกที่ อ่า เป็นเผือกฝ้ายนะครับยังบ่มี
เปิดไฟ
บ่มีกระครับผม
ครับ
สี สีสันผิวพรรณเขาก็ยังดีอยู่
อืม
ครับผม เรื่องความลึกของลำตัวเป็นลำตัวที่สี่เหลี่ยม
อ๋อต้องสี่เหลี่ยมแม่นบ่อืม
ลึก ครับ สี่เหลี่ยมลึก แล้วก็อกบักพร้าวนี่ใหญ่ครับ
โอ้ผ้าต้องใหญ่แม่นบ่
บอกได้ถึงความสมบูรณ์ครับผม
อืม
สมบูรณ์ของร่างกาย
ครับ
ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็นควายที่อกบักพร้าวเต็มมันจะเฮ็ด เฮ็ดให้แบบมีเสน่ห์ครับ มอง มองแล้วมันก็จะเป็นควายที่สมบูรณ์
สมบูรณ์เนาะนี่เนาะ
ครับ ครับ อกบักพร้าว
โอ้ข้าวเนาะ อืม
รังผึ้งก็เทียบไปก็เป็นสองรังเลยล่ะครับผม
อืมเป็นหางผึ้งโอ้ข้าวหรือว่าหางผึ้งแม่นบ่
ครับผม ครับ <laughs> ครับ ลักษณะมันจะเหมือนรังผึ้งครับ
ข้าวอืม
ก็พูดถึงเรื่องหน้าเขาก็เป็นมาตรฐานครับ ควายพ่อพันธุ์
อืม
ครับผม
นะครับ
หน้าตาก็อยู่ในเกณฑ์รอเขาก็
อา
เปิดขึ้นตั้งขึ้นใส่ได้
หน้าตาก็เบิ่งคือกันแม่นบ่กรรมการ
หน้าตากระเบื้องครับ กระเบื้องที่ว่า
อืม
ความหล่อจังหน่อย
ครับความฮึกแม่นบ่
เหมือน ครับผม
ความควายเถิกแม่นบ่ต้อง
หน้า หน้าก็ให้เป็นหน้าตัวผู้ครับผม
หน้าตัวผู้แม่นบ่อ๋อครับหน้าตัวผู้อืมอ๋อผิวก็บ่ค่อยมีกระเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ บ่ครับบ่
ครับใส
ยัง ยัง ยังผิวพรรณยังดีอยู่ครับผม
ครับ
แต่ว่าถ้าอายุหลายไปกว่านี้เขาก็ ส่วนมากควายเผือกก็มักจะมีกะครับ
มีกระแล้วก็
ครับกะ กะจะมาก็ตอนที่เขามีอายุพอสมควรครับผม
จั่งจั่งสิต้องต้องไอ้คันคันสนามประกวดเปิดนี่ต้องปั้นไปประกวดอีกบ่ครับนี่หรือว่าหรือว่าพอแล้ว
ก็ ก็
แก้วนี่
ถ้า ถ้า ถ้ามีอีกก็ ก็ยังต้องไปอยู่ครับ ก็ยังไปอยู่ เพราะว่า อ่า พ่อพันธุ์รุ่นใหญ่รางวัลยังบ่ทันได้
ครับ อืม
ยัง ยัง ยังบ่ทันได้นะครับผม กับอายุเขาก็ยังบ่ทันได้แก่จนเกินไป ก็ยังสามารถที่สิประกวดได้อยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องเบิ่งที่ว่า เอ่อ บางทีถ้าเพิ่นมีรุ่นใหม่เข้ามาหลายๆ เราก็ เราก็อาจจะเปิดทางให้ ให้รุ่นใหม่เพิ่นขึ้นนะครับผม ครับ
ครับ
เพราะว่าควาย ควายเผือกบางทีถ้ามันอายุหลายเกินไปแล้วความหล่อความสดใสเขาจะลดน้อยลง แล้วควายที่ขึ้นใหม่นี่เขาจะมีความหล่อความสดใส
ความเปล่งปลั่งเนาะ
แม่นครับต่อให้
อืม
ต่อให้ตัวนี้ใหญ่กว่าก็ช่างครับผม
อ่าความ
ความ ความสดใสของเขาก็ขึ้นมาแซงได้
ความเปล่งปลั่งอ๋อ
ครับใน ใน ในควายเผือกครับผม
ครับ แต่ว่าแฟนคลับนี่ก็คันคันว่าอู๊ดไปก็ต้องถามหาแม่นบ่
ครับ กะกะว่าจะโครงการก็คือรีดน้ำเชื้อครับผม
เออ ครับตัวนี้ได้รีดน้ำเชื้อหรือยังน่ะบ่าวอุ่นหรือว่า
ยังครับ
ผสมจริงอย่างเดียว
มีต่อช่วงนี้มีแต่รับผสมจริงอย่างเดียวครับผม
ผสมจริงนี่ตัวหนึ่งคิดจั่งใดบ่าวอุ่น
ตัวหนึ่งสามพันครับผม
ตัวละสามพันบาทบ่
ครับผม
อืมบ่ยอมบ่รวมค่าขนบ้านบ่
ครับ
อืมครับ ค่าขนส่งสมาชิกหรือว่าเอ่อเกษตรกรที่อยากผสมต้องรับผิดชอบเอง
ครับ ก็ขนมาฝากผมไว้ได้ก็มื้อสองมื้ออยู่ครับผม
สองมือ
ครับ
อ๋อครับ
ผมจะรับแบบไปกลับครับ ได้ผสมแล้วก็เอากลับครับ แต่ว่าในช่วงที่จับสัตว์บาง บางคนอาจจะเพิ่นว่าเพิ่นจับสัตว์ยาก ผมก็เลย เอ่อ ซอยเพิ่นเอามาจับสัตว์อยู่คอกพี่เลยครับผม ปล่อยให้เขาจับสัตว์เอง แต่ว่าก็
อ๋อ
ก็ให้รู้คร่าวๆว่าควายนั้นเป็นสัตว์มื้อใด
ช่วงใดแม่นบ่
ครับผม
อ๋อครับ
พอใกล้สิฮอดมื้อก็ให้เอามาได้ครับผม เอามานอนไว้นำผมจักคืนสองคืนครับ
ควายควายที่พร้อมที่จะผสมครั้งแรกนี่ต้องอายุประมาณจักเดือนหรือว่าจักปี
ก็ ครับ จริงๆแล้วควายก็ประมาณสิบ สิบแปดเดือนนี่เขาก็จะเป็นสัตว์แล้วครับผม เพียงแต่ว่าบางที่เขาอาจจะยังตัวน้อยอยู่ เฮาก็
ครับ
เฮาก็บ่ต้องฟ้าวผสมครับผม ก็ยืดออกไปอีก
ที่บ่ที่บ่าวอู๊ดผสมนี่เอาเอาอายุจักเดือน
ก็ประมาณสองปี สองปีครึ่งได้ครับผม
สองปีครึ่งกับสามสิบเดือน
ครับ
อืมสามสิบเดือน
โดยประมาณครับผม
ให้แขวแขวน้ำนมหลุดออก
ถ้า ถ้าในช่วงที่ฟันเขาหลุดนี่ การผสมอาจจะยากจักหน่อยครับ คือผสมอาจจะติดยาก คือต้องก่อนฟันหลุดก็อยู่ประมาณ ประมาณ เอ่อ สองปีห้าเดือนจังซี้นะครับ สองปีสี่ถึงห้าเดือน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนั้นไปอีกก็คือจะเขาเริ่มเข้าสามปี เราก็จั่งผสมก็ได้ครับ ครับผม ของผมที่ ที่ผมผสมซ่าก็คือ อ่า ถ้าได้เอาไปประกวด พูดถึงตัวเมียนะครับผม มันก็บ่อยากเอา ก็ ก็คือก็บ่อยากเอาควายท้องไปครับ เขาก็สิลำบากในการเดินทางจักหน่อยครับผม ก็เลยต้องรอจน จนการประกวดเสร็จพู้นล่ะครับผม ในรอบ ในรอบปีนั้นล่ะเราก็จั่งปล่อยผสม
แล้วเว้าถึงเรื่องถึงการประกวดนี่ในการเข้าคอร์สเครื่องหัวแก้วนี่ก่อนสิเอาไปนี่ใช้เวลาประมาณจักเดือนจั่งปั้น
ครับ ถ้าเราเลี้ยงเขาได้สมบูรณ์จั่งซี้เราก็ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าประมาณเดือนช่วงก่อนถึงประกวดจักเดือนหนึ่งนี่เราก็ต้องล้างต้องขัดครับ ให้ผิวพรรณเขาครับ ให้ผิวพรรณขาวอมชมพูขนก็ต้อง ขนก็ต้องขาวสะอาดครับ ถ้าขนแดงก็บ่ดีปานใดครับผม
กรรมการก็สิให้คะแนนตามเกณฑ์แม่นบ่
ครับ
อ๋อ
ต้องคัดให้ขาวๆเลยครับ เรื่องของขนกับสีกับผิวพรรณนะครับผม
คัดนี่ใส่หยังใส่แชมพูบ่คือหยัง
แชมพูครับ ใช้แชมพู
ครับคัดคือหัวหัวสีแดงๆคือยังบ่ได้แม่นบ่ครับนี่
ครับ ครับ ก็ ก็จะบ่สวยปานใดครับ
บ่สวยแม่นบ่
ครับ ต้องให้ขาวไปหมด
ขาว
ผิวชมพูขนขาวจั่งซี้มันก็จะดูสบายตาครับ
เล็บล่ะเล็บก็เบิ่งคือกันบ่ครับ
เราก็ล้างก็ขัดนี่แหละครับผม เล็บเขาก็จะไปตามอันนี้อยู่แล้ว ส่วนมากก็คือเล็บเขาจะเป็นเล็บแก้วอยู่แล้วครับ
เล็บแก้วแม่นบ่เล็บแก้วเขาแก้วเนาะตอนตอนไปประกวดนี่กรรมการเขาขี่บ้างบ่เขาเจ้าขี่บ่
ครับ บ่ครับ
บ่ขี่แม่นบ่
กรรมการจะพิจารณาที่นี่แหละครับกรรมการ
โครงสร้าง แต่สิไปขี่เบิ่งกันบ่
ครับ
เพิ่นเบิ่งท่ายางเบิ่งหยังนำบ่
ก็ต้องมีย่างครับ เพราะว่าบางตัวยืน ยืนนี่อาจจะรอ แต่ว่าพอย่างปุ๊บอาจจะขาอ่อนๆจักหน่อยครับผม ก็ต้องเบิ่งประกอบกันหลายอย่างครับ
ว่ายางนี่ตอนย่างนี่ต้องต้องย่างเชิดบ่หรือจั่งใด
ก็ย่าง ย่าง ย่างให้เป็นลักษณะก็คือคน อ่ายางยางหมัดแม่นนะครับผมบ่แม่นยางขาบิดขาเบี้ยวอันนั้นก็คะแนนบ่บ่ได้ครับผมตอนคนจูงยางกับส่วนมากมันก็จะอยู่ในท่าที่ยกหัวครับเพียงแต่ว่าเวลาเดินเขาอาจจะช่วงขาหลังบางตัวกับขาอ่อนก็มีขาอ่อนมันก็บอกได้ถึงการเอ่อเป็นพอพันคือคือคือมันจะขาอ่อนนี่ก็คือเวลาที่ขึ้นผสมเนาะครับผมมันอาจจะมีปัญหาในการรับน้ำหนักตัว
อืม
ครับผมของพ่อพันธุ์
ขาอ่อนมันสิเป็นจั่งใดครับยาม
ขาจะเวลาเดินขาจะงอๆจังน้อยนะครับขาบ่ค่อยเหยียดนะครับ
อ๋อหนักเท่าใดเอาหัวแก้วเนี่ย
ตัวนี้ ตอนตอนนี้อยู่ประมาณตันสามได้มั้งครับ
ตันสามบ่
ตันสามครับ
ตันสามร้อยกิโลเนาะ
ครับ
อ่าพันสามร้อยกิโลครับอันนี้ถือว่าร่างกายสมบูรณ์พร้อมประกวดแต่ว่าต้องคัดสีฉวีวรรณ
สมบูรณ์ ครับผมถ้าประกวดก็ต้องอัดเข้าไปอีกจักน้อยครับให้
อืม ต้องอัดอัดอีกกันบ่
ให้เขากินหลายขึ้นครับให้เขากินหลายขึ้นพักผ่อนหลายขึ้น
อืม ครับ
ครับในการเตรียมตัวประกวด
ให้อาหารมื้อละจักคาบเนี่ยอาหาร
อ่าหัวแก้วสิได้กินมื้อละสองอยู่ครับเช้ากับแลงครับผม
อาหาร เช้ากับแลงอาหารข้นนะ
อาหารข้นครับผมมาอาหารเขา
อ๋ออาหารนี่เนาะบ้านเรานี่ แต่ว่าหญ้าให้หมดมื้อหรือจั่งใด
ยานี่ก็ให้กินเป็นเวลาครับ
ครับ
ของหัวแก้วก็ได้กินสิได้กินกับทุกตัวในคอกผมก็คือรอบเช้านะครับรอบเช้ารอบเช้าๆนี่ก็คือเช้าเช้าๆนี่ก็คือปล่อยออกไปเล่นก่อนปล่อยออกไปเดินทุ่งก่อนแล้วก็
อืม ครับ
เอาเอานอนน้ำเข้าคอกแล้วก็จังมากินกินเฟี้ยงครับ
ครับ
กินเฟี้ยงแล้วก็นอนเว้นประมาณแล้วก็ประมาณบ่ายโมงก็ให้กินหญ้าสด
อื
ครับผม
มครับ
พอกินหญ้าสดแล้วก็นอนต่อไปอีกครับผม บัดนี้ช่วงสี่โมงแลงก็จังปล่อยออกยาง
อ๋อ
ให้เขาได้ออกกำลังกายครับผมมันจังมีการเผาผลาญมีความหิวเช้าแลงสิได้ลงน้ำลงนอนน้ำเย็นๆครับผม
ครับอากาศร้อนร้อนให้ลงน้ำแม่นบ่
ครับ ครับผมปล่อยลงทุ่งก็เล่นตมเล่นหยังได้เลยครับตามสบายคือโดยธรรมชาติของเขาก็คือเขามักเล่นเล่นน้ำเล่นตมอยู่แล้วครับผม
ครับ อันหัวแก้วนี่เป็นลูกของตัวใดหรือว่าหรือว่าจั่งใดอุดอันเอ่อ
หัว ครับ
พัฒนามาจั่งใดน่ะจั่งได้เป็นหัวแก้วน่ะ
ครับหัวแก้วนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าครับเกิดจากการผสมเทียมครับผม
อ๋อ ครับ
ครับผสมเอาน้ำเชื้อของแก้วฟ้ามาผสมกับแม่ฝ่ายครับผมแม่ฝ่ายนี่ก็เป็นควายเผือกของอีสานนี่แหละครับผมเป็นควายเผือกสายอีสาน
ครับ
ครับแล้วก็แต่ว่าจริงความสูงของแม่แม่ฝ่ายก็เอ่อหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับก็บ่ได้สูงมากมายครับผมก็คิดว่า ได้น้ำเชื้อแก้วฟ้ามาใส่แล้วคิดว่าก็คงสิใหญ่ขึ้นได้ได้ลูกที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม ก็ตอนแรกเกิดก็ใหญ่อีหลีครับผมได้ใหญ่แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
แล้ว
เลี้ยงก็ง่ายแต่ว่าถ้าพูดถึงความความสูงอาจจะยังบ่ถึงพอครับ
ตอนตอน ครับ
ความสูงแต่ว่าถ้าน้ำหนักโตก็คือน่าจะถึงกันละครับ
แก้วฟ้าอยู่ไสตอนนี้
แก้วฟ้าอยู่ปราจีนครับของพี่เอกสอนศิริครับผม
อ๋อแล้วแล้วโตของไอ้โตอยู่นำอุ่นอันไอ้หยัง
เอ่อแก้วขวัญแก้วขวัญกะย่ายกะย่ายค่ายมาอยู่หนองหานอุดรละครับผม
แก้วขวัญเนาะ อ๋อแก้วขวัญกับลูกแก้วฟ้าคือกันบ่
บอครับแก้วขวัญนั่นจะเป็นลูกล้านชลบุรีครับผม
อ๋อครับ
คนละสายครับ
คนละสายเลยแม่นบ่แต่ว่าแก้วขวัญก็ใหญ่เดะเนาะ
ครับ ใหญ่ครับผม
เออแก้วขวัญก็ใหญ่
ใหญ่กะเทียบได้กับผมก็ว่าใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ครับผม
ครับ
ครับใหญ่กว่าตัวนี้
พอจะสูงกว่านี้เนาะ
ครับ
สูงกว่านี้จักหน่อยเพราะเคยเคยไปขี่แก้วขวัญอยู่
สูงใหญ่กว่านี้ ครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องก็สนใจก็มาชมตัวจริงได้ครับก็เปิดรับตลอดเพียงแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ระวังโควิดเรื่องของโควิดจักหน่อยครับผมแต่ว่าก็เปิดรับพี่น้องคือเก่าครับผม
โควิด แล้วก็โรคไอ้ เท้าแข็งของควายเนาะ
อ๋อถ้าเป็นพวกปากเท้าเปื่อยน่ะก็คือทางนี้ก็ป้องกันอยู่แล้วครับก็ป้องกันโดยการฉีดวัคซีนครับผมวัคซีนข้อบวมวัคซีนปากเท้าเปื่อยก็ทำไว้เป็นประจำอยู่แล้วครับผม
ครับก็มาเยี่ยมชมได้
ได้ครับผม
โควิด
ครับ
พวกหินพวกไห้พวกหยังนี่ ไอ้นั่นบ่
ก็มีแน่ล่ะครับผม
มีเม็ดผมเนาะเห็ดผม
ครับมีเหาครับ
มีเหาเนาะ
เหาก็มีบ้าง
ครับ
ควายปลอดสารพิษ <laughs> แม่นครับ
ปลอดสารพิษไปธรรมชาติแม่นบ่ ครับ
เขาก็มีบ้างเขาก็เขาก็ อ่านานๆที่เขาก็จังกำจัดที่หนึ่งครับผม
มื้อหนึงนี่ให้หญ้าสดมื้อละจักประมาณกี่กิโล
หญ้าสดบ่ครับผมก็
ลืมถาม ตัวนี้ควายขนาดควายใหญ่ขนาดนี้
ถ้า ก็กินบ่บ่บ่ได้หลายปานใดนะครับถ้าการเป็นกิโลนี่มันสิจักกิโลดีล่ะครับก็ตัวละ
มื้อละสอบบ่
คาบคาบละหอบได้ครับ
พาเราหอบมึง
ครับหอบของเราก็หอบใหญ่ๆนี่แหละครับผม เพิ่นก็กินบ่หลายครับผม
ครับ
กินบ่หลายเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็อยู่ตัวแล้ว เลี้ยงบ่ยากครับเลี้ยงควายใหญ่แล้วจั่งซี้
ครับ
บ่ได้ผสมหลายมื้อครับอยากเป็นคึกๆจักหน่อย
ครับอ๋อ
มีตัวมีตัวเมียมามารอผสมนี่แหละครับผมครับ
นี่บ่ครับ จับตัดนี่บ่ครับแม่นี่
ครับผม
อืม
เอามาก็น่าจะอีกสองมื้อครับ
ครับ
น่าจะอีกสองมื้อ
สองมื้อ เอ้ยคันตับก็เมื่อปุ๊บก็สามพันแม่นบ่
ครับ
หรือว่ารับจำนวนมื้อนำบ่
ก็ ก็คิดเป็นรายมื้อนำก็ได้ครับถ้าถ้าเกินถ้าเกินสามมื้อไปผมก็คิดมื้อละสองร้อย
อ๋อ เพราะต้องตัดหญ้าให้อาหารแม่นบ่
ครับ ครับผม
ค่าเมื่อยเนาะ
ครับ
ธรรมดา ครับ
ก็คิดมื้อละสองร้อยครับถ้ามันหลายมื้ออาจเกินสามมื้อไปครับผมแต่ว่าก็ถ้าอยู่ในช่วง สองสาม มื้อนี่ก็ถือว่าซอยๆกันครับผม
ครับ ลูกของไอ้เพิ่นนี่เริ่มออกมาแล้วยังตัวนี้
ออกมาแล้วครับลูกตัวแรกเพิ่นได้ก็ได้สองปีแล้วครับผม
สองปีอยู่ไสครับตัวนี้
ครับ อยู่คอกนี่แหละครับผม
อยู่คอกนี้แม่นบ่ครับ
ครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่คืออยู่คอกนี่เลยครับผม
ครับ
ก็เลี้ยงเพิ่นไว้ก็ว่าถ้าพี่น้องมาก็จะได้ซี้ให้เห็นเลยครับว่านี่คือลูกของหัวแก้วครับผมเป็นลูกสาวสองตัว
ครับผม เป็นลูกสาวแม่นบ่
ครับ
อ๋อผสมโดยแม่พันธุ์อยู่ในคอกของเราเอง
ครับอยู่ในคอกครับตัวหนึ่งก็จะเป็นเพิ่นเอามาผสมครับผมก็ไปตามไปขอเพิ่น
ไปเก็บขึ้นมา
ครับผม
ครับ แล้วก็ที่ทางนอกไปผสมกับท่านใหญ่แม่นบ่
ก็ยังครับผมยังบ่ทันใหญ่
ครับสำหรับผู้ท่านผู้ชมนะนะครับทั้งบ้านนะครับที่อยากจะได้นำเชื่อหรือว่าผสมจริง นะครับก็มาที่หาว่าอุดได้
ครับผมติด
นะครับที่ท้ายรายการเขาจะบอกเบอร์โทร
ได้ครับผม
นะครับเดี๋ยวอยากไปเบิ่งลูก
ครับ
นะครับเดี๋ยวเขาติดตามไปเบิ่งลูก
ครับ
นะครับทายาทรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สอง
ครับ
ของบ่าว
หัวแก้ว
หัวแก้วก็แล้วกันนะครับเนาะ
ครับ ครับผม